ทุกคนจ๋าแอดจะพามาดูน้ำพริกพี่ยาที่เป็นแบบตักเป็นกิโลนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปเลยนะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกกากหมูจ้ะ น้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกกากหมูเนาะเป็นอย่างละหนึ่งอย่างละสองนะทุกคนจ้ะอันนี้น้ำพริกอกไก่ค่ะ แล้วก็น้ำพริกหมูกระจกค่ะ อันนี้เป็นตาแดงกุ้งเป็นแบบเปียกนะทุกคนจ๋า แล้วก็จะเป็น น้ำพริกเห็ดหอมนะคะทุกคน น้ำพริกหมูฝอยกรอบค่ะ เดี๋ยวแอดพาไปอีกด้านนะทุกคนจ๋าจะเป็นน้ำพริกนรกปลานะคะ น้ำพริกไตปลาค่ะ น้ำพริกตาแดงกุ้งแห้ง นรกปลาร้า แมงดาแห้งนะทุกคนจ๋า น้ำพริกนรกกุ้ง แล้วก็ปลาย่างแห้งนะคะ แล้วก็น้ำพริกนรกแมงดาค่ะ ปลาสลิด นรกปลาหมึกจ้ะทุกคนแล้วก็ปลาสลิดจ้ะ แล้วก็เป็นปลาซิวแห้งนะ น้ำพริกปลาแซลมอนจ้ะ น้ำพริก ผัดกะปิหอมนะ แล้วก็เป็นน้ำพริกหมึกกระตอยทรงเครื่องจ้ะ แล้วก็น้ำพริกหมูแผ่นและน้ำพริกหมูหยองจ้ะทุกคนจ๋า ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ